จีด้วย นี่
ฮะ โอ้หมดมา
หมู
อ่า สวัสดีครับ มื้อนี้ปู่กับหลานน้อย มาพ้อกับใบเตยครับ
เนี่ย
อ้าวใบเตยสวัสดีหน่อยค่ะ สวัสดี สวัสดีหน่อยลูก ใบเตย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะ เออ เก่งมาก วันมื้อนี้ใบเตย นอนกับปู่ครับเมื่อคืนนี้ ก็ กินข้าวกินน้ำ เรียบร้อยแล้วก็มากล่อมนอนเว้น นอนเว้นเพิ่งลุก มามานี่ ขยับมานี่เดี๋ยวปู่มัดผมให้ ลุกลุกขึ้นดีๆ มันจะได้ไม่เป็นงูแล้ว ลุกลุกขึ้น ลุกขึ้น อ่า ขยับเข้ามา ขยับมา หันหน้ามา
นามา
หน้าไหมบ่เป็นหลัง
นะ
ด้านหน้ามา
นามา
จ้า อ่า
นามา
จะทำทำให้ ผมถึงจะไม่ปิดตา
เจจ้า
อ่า
นี่ ไม่ นี่หน่อย
เดี๋ยวลุกอยู่ดีๆ เดี๋ยวนะ เออเออ จะจริงจะจริง ยางมา เนี่ย ฟาดไปรถจังใดก็สร้างหัวมันเนาะ <laughs> เห็นนะ โอ้เฮ็ดบ่เป็น เอามันไปรถเนี่ย เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวด้านข้างก่อน หันหลังมา เออ เดี๋ยว แบ่งกลางเลยเนาะ แบ่งกลางตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ป้าน่ะ
เดี๋ยว แบ่งครึ่งก่อน <laughs> ผมอ่อนดีเว้ยสาผมเหรอ
บ้า
เห็นบ่สาผมหลอนกับผมอ่อนดี อืมเดี๋ยวจริง
ตัวลูกแต่
หืม มาตอนนี้มา <laughs> รุดเทศโปเป็น ฮะปุ่มมันหลด <laughs> หันมาอีกหน่อย อย่างเส้นนั้นมา เส้นน้ำเตยมา อย่างมา วัดมันหลดยังไงก็ได้ เนี่ย ได้คือเก่าแล้วเนาะ เนี่ย นั่น บุ้ย
ตัวว่า
สวย
ตัว
เบิ่งเด้อ ฮะ ยิ้มใส่กล่องด้วยมันนี่ <laughs> เบิ่งเด้อปูมัดผมให้เตยช่วยบ่ไหม ช่วยเลยส่วนสองสามจุกเลย <laughs> อ่ะ ทีนี้มากินขนมมาเนี่ย
กินนมกินนมกินนม
มีหยัง มีหยังแน่
กินนม กินนม
อ่ะเทมเทมบรถอ่ะ
กินนมด้วย
นี่
อ้าว โอ้
กินอันใด เอาไหนมาเนี่ย
อ้าว
ฮะ
อ้าว
แกะลูกนั่นบ่
นี่ อันนี้ดู
ฮะแกะให้เบิ่ง อาทีนี้เรามาแกะลูกนี้มันคืออะไร
เดี๋ยว่
นะครับ ปูก็บ่เคยเห็น บ่รู้ว่า ข้างในมันสิเป็นจั่งใด แล้วใบเตยเลือกเอง ซื้อมาจากเซเว่นแต่เมื่อคืนนี้ บ่ให้กินเบิดมันแกะหลายอย่างหรอก แกะเลยไหม
เดีย
หนึ่งสองสาม มาดูกัน
อ้าว ดูจ้า
โว้มีอะไรบ้าง
แม่ใจว่า
โอ้อันนี้คืออะไรนี่ เอามันมีรูปภาพซื่อๆด้วยนี่ คือมันเป็นสติกเกอร์ โอ้ยมันเป็นสติกเกอร์ แล้วก็มีรถนี่ โอ้ รถน้อย
ดูหน่อย
รถน้อยกับสติกเกอร์ซื่อๆนี่ บ่
ดีดูดูดู
นี่ เป็นสติกเกอร์นี่มันแกะฉีก ติดได้ แม่นบ่เนาะมึง บ่แม่น
เนี่ย
ลองลองแกะมันก่อน อืม บ่น่าจะแม่น มันเป็นรูปภาพซื่อๆดอกเตย
น้ำ ดูปลาดูดู
ฮะ
ด้วย
บ่เป็นหยัง เอ้ามันเป็นแค่รถนี่ มันเป็นรถน้อยซื่อๆนี่ เนี่ยตัวนี้ มันกินไม่ได้มันมีไม่มีอะไรกินเลย แต่มันได้ตัวนี้ มักบ่ ฮะ เตยมักบ่ เห็นมันแล่นล่องมึงดู โอ้ โอ้แล่นดี อืม แล่นดีนะ เห็นไหม เว้ยเห็นแห้ง อุ้ย อ่ะ มากินขนมกัน เอาตัวไหน
ดุม
เอาตัวไหนดี ตัวนี้ไม่มีอะไรมีแต่รถคันเดียว
ตายาว
อ่าไม่เอา วางไว้นี่ละ เอามันใส่ไว้ อ่ะ
นี่ดู
เออเอานั่นใส่ เอาใส่ไว้ รู้แล้วว่ามันคืออย่าง
ดูดูแต่หน่อย
อืมฮะ เอาใส่
ได้
พับเขา
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้
<laughs>
เดี๋ยวนี้เย้
อันนี้เม็ดสีเลยปู่เคยเห็นแล้วนี่ ช็อกโกแลตแต่ว่ามันเป็นเม็ด นี่ไง
ยังไง
อ่ะ เนี่ยมันเป็นเม็ดสีสี อืม
นี่จีนี่
ครับบ่เห็นหน้าปู มักบ่
อืม จำ
ตัวนี้เป็น ผลไม้ยำ เป็นลูกอม
ดม
ตัวนี้ล่ะ แค่เลยเนาะ
ยม ดม
เฮ็ดไหนนอนนี่เนาะ โอ้แกนี้ <laughs> อืม อืม ลองจิ้มเบิ้ง
อืม
นี่มันเป็นเม็ดสีชมพู เอาคนละเม็ด
อืม
มันสิมีหยังอยู่ข้างใน แล้วปูยำเบิ่งกัน อืม อันนี้มันเป็นหมากฝรั่ง
มาด้า
อืม
ไอ้กินนี่
อืม ยำแล้วต้องคายออก ตัวนี้ยำแล้วต้องคายออก จะกลืนเด้อ ยำแล้วต้องคายออกเด้อหมากฝรั่งเด้อ เอาเอาไว้ก่อน ใส่ไว้ก่อน มีอะไรอีก แกะอะไรอีก แล้วลูกนี้ปะ
อืม อืม
เอาไว้ก่อนปะ
เอาไปตัว
เอาไว้ก่อนนะ
กินนี่
กินนี่ โอเค ครับมื้อนี้ก็ มา แกะของ ของกินของใบเตย ครับ มีหลายอย่าง ตัวนี้ ตัวนี้ที่เป็นไอ้
เดี๋ยว
ลูกอมว่านลูกอมคล้ายๆลูกอมยำมันสินิ่มๆอันนี้ยำนิ่มๆสี เห็นเด็กหน่อยมาไล่สีว่าสีชมพูสีเหลืองสีม่วง อยู่ในนี้ มันสิมีสติกเกอร์หนึ่งแล้วก็ มันสิมีคือเม็ดไข่ขี้เกียจ แล้ว ข้างในมันสิเป็นสีคือกัน สีเหลืองสีชมพูสีเขียวสีส้มครับ ตอนในทั้งตัวนี้มันสิเป็นลูกเม็ด ช็อกโกแลต เล็กน้อยก็มักกินได้ ตัวนี้มันเป็นคือขวดนม ข้างในนี่เป็นผง เป็นผง ต่อแกะฉลากมันออกเราบ่ได้อ่านวิธี แต่มีคล้ายๆลูกอมที่เป็นรูปหัวนม เป็นรูปขวดนมเล็กน้อยใบเตย กัดยำกินไปแล้ว แต่ผงมันก็ยังอยู่ ตัวนี้จะเป็นหมากฝรั่ง ตัวนี้เป็นหมากฝรั่ง ตัวนี้ก็เป็นเม็ดช็อกโกแลตเท่ากัน นี่หลายหลายสี
นี่นี่
<laughs> ใบเตยเลือกเอง นอนเพิ่งตื่น นอนกับคุณย่าที่นอนคุณย่าก็เพิ่งลุกไป ทำดีๆลูกทำดีๆมันติดแขววะ คุณย่ามื้อนี้ก็ดีขึ้นหลายแล้วครับ ก็ มาพักฟื้นอยู่บ้าน ให้นอนพักผ่อนบ่ให้เฮ็ดบ่ให้เฮ็ดหยังดอก
เดียว
เออยำเอาแกะเอา ตอนนี้ใบเตยมีอะไรวะฮะ ใบเตยที่เมื่อบ้านบ่มื้อนี้ ใบเตยนอนน้ำปูบ่ บ่ ใบเตยนอนน้ำปูอีกบ่หรือว่าสิไปนอนน้ำแม่แม่ หึ หล่าสินอนใส่มื้อแลง นอนน้ำปูอีกเนาะ <laughs> อยู่กับหลานน้อยครับ มื้อนี้ก็เทิงเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดงานครับแล้วก็ เครื่องอยู่ไอ้ข้างบน มื้อนี้ก็ วันที่สิบหก
อืม
มื้อเลขออก ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่า จักหน่อยก็คือสิแม่นยามเลขออก ก็บ่ได้ซื้อคือเก่าล่ะครับ แต่ว่าไอ้ตามประสามาเดียวซื้อเล่นไว้อยู่ ซื้อสามสองครับ เห็นสามสองสองสามสอง คือเกี่ยวกับบ้านเลขบ้าน บ้านเลขที่สองสามสอง ก็ อ่ามันจะเกี่ยวเนื่องกันก็คือการไปโรงพยาบาลของยายโตก็คือ บ่รู้ว่าอิหยังอะจะได้คิวที่สามสิบสอง แม้กระทั่งว่าเตียงก็ได้เตียงที่สามสิบสอง อ่าก็นึกเลยนึกแปลกใจอยู่ ครับก็
เอ
ลองลองฟังเบิ่งนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ปู่กับหลานน้อย
ใจ เ
ขอขอบคุณ แฟนคลับทุกคนนะครับที่ ให้กำลังใจกัน สอบถามเยี่ยมยำถามข่าวให้กำลังใจอาการเจ็บป่วยของยายโต อ่า เป็นไร สำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ กดติดตามนะครับ Subscribe ด้านล่าง กดรูปกระดิ่งเพื่อที่บ่ได้พลาด คลิปใหม่ๆที่ นำเสนอคลิปใหม่ๆขึ้นมา ครับ คอมเมนต์เว้าจากันใต้คลิปนะครับ สำหรับมื้อนี้ ก็คือสิเอาไว้ส่ำนี้ก่อน ตอนนี้ก็ใบเตยแกะไอ้ขนมตอนที่สองนะครับ
Yeah.
<laughs> ห่วย <laughs> ขาคอดดิกินทีละเม็ดลูก อ๋อตอนนั้นเป็นลูกโออ่าเนื้อมันเป็นไอ้หมักฝรั่งปะโอ้ <laughs> บ่แม่นลูกนี่มันมันเหนียวปะ
เอา
อืมค่อยกินอ่ะแค่นั้นก็สวัสดีก่อนลูกเตย
อันนี้ดูดิ
เออจ้าเดี๋ยวปู่เปิดให้อ่ะมื้อนี้ใบเตยลาไปก่อน
ว้าย
ไป
ว้าย
อ่ะสวัสดีจ้าใบเตยสวัสดีหน่อยทุกสวัสดีค่ะไอติดตามใบเตยเนี่ยเด้อ
จ้า ดูดู
ใบเตยคิดฮอดทุกคนเด้อจ้าว่าแม่ลูก
นี่จ้ะ
ใบเตยคิดฮอดเด้อ
เนี่ย